สวัสดีครับ ผมkrit kumm กำเนิดกาญจน์ วันนี้จะมา present Mind Mapping บทที่ 5 เลขที่ 124 ครับ เรื่องบทที่ 5 เกี่ยวกับ กระบวนการด้านข้อมูลการรับรู้และการเรียนรู้นะครับ แบ่งออกได้เป็น 3 หัวข้อใหญ่ย่อยๆ 1. กระบวนการข้อมูลของผู้บริโภค 2. การรับรู้ 3. การเรียนรู้นะครับ กระบวนการ ข้อมูลผู้บริโภคแบ่งออกไปเป็น 7 แบบนะครับ 7 แบบ 1. การแสดงตัวของสิ่งกระตุ้น การแสดงตัวของสิ่งกระตุ้น คือการที่ผู้บริโภค รับสิ่งกระตุ้นต่างๆ เช่น เปิดวิทยุ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่ 2 การรับสัมผัส การรับสัมผัส เกี่ยวกับพลังงานประสาทสัมผัส เช่นตาหูสมอง เป็นต้นนะครับ 3. การใส่ใจ การใส่ใจสมองจะประมวล ผลกับสิ่งที่เราให้ความสนใจเท่านั้น นะฮะ การให้ความหมาย การให้ความหมายสมองจะแยกแยะประเภทของความหมายนั้นออกไปนะครับ แล้วก็การเก็บจำ การเก็บจำคือใช้ความจำในระยะสั้นนะครับ แล้วก็จำ การระลึกได้ การระลึกได้คือความจำระยะยาวที่มาส่งผลในอดีต และเราเพิ่งจะมาระลึกได้โดยการมีเหตุการณ์อะไรมากระทบทำให้เรารู้สึกว่าเราระลึกได้นะฮะ การใช้ประโยชน์ การใช้ประโยชน์เน้นที่การกระทำการตัดสินใจ เช่น การตัดสินใจซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับ ข้อที่2การรับรู้ แบบที่2การรับรู้คือ การตีความต่อสิ่งกระตุ้นที่เข้ามากระทบประสาทสัมผัส ซึ่งมันมี คล้ายๆกับเป็นสูตรหรือว่าเป็นไอ้นี่ของมันอยู่แล้วนะครับ ก็คือการรับรู้เท่ากับสิ่งกระตุ้นบวกการรับสัมผัสบวกสิ่งเดิมที่มีอยู่ในสมองนะครับ มีกระบวนการเป็นแบ่งกระบวนการออกมาเป็น2กระบวนการ นะครับ2กระบวนการนี้ แบ่งออกเป็น 1 คือ เปิดรับสิ่งกระตุ้น การเปิดรับสิ่งกระตุ้นเป็นการ เลือกความสนใจและผู้บริโภคจะตัดสินใจ ในความเชื่อของตนนะครับ ข้อ 2 แปลความหมายแปลความหมายคือผู้บริโภคเลือกตีความ แค่บางสิ่งที่สอดคล้องกับประสบการณ์ของตน นะฮะ อันนี้คือการรับรู้นะครับ การรับรู้ผ่านไปมาอันสุดท้ายการเรียนรู้ การเรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงความทรงจำระยะยาวที่ได้รับ จากประสบการณ์ มันมีหลัก การสร้างให้ผู้บริโภคเกิดการเรียนรู้อยู่ 5 ข้อด้วยกันนะครับ 5 ข้อ 5 ข้อนะครับ 1. เสนอผลิตภัณฑ์ คู่กับสิ่งที่สร้างความพึงพอใจ คือเช่น ยาสีฟันทำให้ฟันขาว น้ำยาปรับผ้านุ่มทำให้ผ้านุ่มหอม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่2คือ ทฤษฎีเงื่อนไข สิ่งกระตุ้น 2 ทฤษฎีคลาสสิก ตัวอย่างก็คือผู้บริโภคจะ เกิดการเรียนรู้ในผลิตภัณฑ์นั้นๆ โดยเกิดจากการสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับ อันที่ 3 การวางเงื่อนไขด้วยรางวัล เช่น เป็นการกระตุ้นในทางบวก เหมือนแบบว่าถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะให้คน ทำอะไรปุ๊บเราก็เอารางวัลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องคนจะได้ตั้งใจหรืออยากที่จะแบบ ได้นะครับ การสังเกตจากตัวแบบ การสังเกตจากตัวแบบเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ทางอ้อมของตัวบุคคลนั้นๆนะฮะ ข้อที่ 5 การเรียนรู้จากความเข้าใจ คือการหยั่งรู้ การคิดพิจารณาทำให้เข้าใจโดยใช้สติทั้งหมดนะครับ แล้ววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ